อ่ามีลุ้นครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dragon Quest The Adventure of Dai นะครับ วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ในตู้ใหม่ อาวุธในตู้ใหม่มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์หน้าตู้อาวุธหน้าตู้ตัวของตู้นี้นะครับ ก็คือหอกสี่ดาวนะครับ ชุดเกราะส่วนบนสี่ดาวนะครับ ชุดเกราะส่วนล่างสี่ดาว แล้วก็โล่สี่ดาวนะครับ เรามาชมกันครับว่าความสามารถของอุปกรณ์แต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับ หอกสี่ดาวตัวนี้นะครับ มีพลังทำลายทางด้านกายภาพอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ ชุดเกราะส่วนบนนะครับมีพลังป้องกันทางด้านกายภาพอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มีพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ ชุดเกราะส่วนล่างสี่ดาวนะครับ มีพลังป้องกันทางด้านกายภาพอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก มีพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ต่อไปนะครับก็คือโล่สี่ดาว โล่สี่ดาวนะครับ มีการป้องกันนะครับทางกายภาพแล้วก็การ กาดในการความสามารถในการป้องกันทางด้านกายภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการป้องกันทางด้านเวทมนต์นะครับ เพิ่มพลังป้องกันทางด้านเวทมนต์อยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็การป้องกันทางด้านเวทมนต์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเรามาดูเรทในการออกอุปกรณ์กันดีกว่าครับ อาวุธแล้วก็ชุดเกราะแล้วก็โล่สี่ดาวที่อยู่หน้าตู้นะครับ เรทในการออก ไอเทมเหล่านี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีอาวุธสี่ดาวอื่นๆ อย่างเช่นดาบของได ดาบของอาวาน ขวานเล่มเก่าของคอกไดนะครับ อัตราการออกอาวุธเหล่านี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูกันเรื่อยๆครับ โอ้ ตู้นี้นะครับยังคงมีดาบปีศาจของคุณเคลอยู่ด้วยนะครับ อัตราการออกก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีขวานของคอกไดซึ่งเอ่อเพิ่งออกมาไม่นานนี้ด้วยนะครับ ในตู้นี้เรทในการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการลองรี ไอ ดี สัก ห้า ไอ ดี ดูนะครับ แล้วลองดูว่าผมจะได้หอกสี่ดาวชุดเกราะ แล้วก็โล่สี่ดาวของตู้นี้สักกี่ ไอ ดี นะครับ ด้วยเพชร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะโชคดีไหมครับ ไปดูกันเลยครับ ลุย แววเกลือออกเลยครับ multi แรก โอ้ได้คาถาสามดาวมานะครับ ชุดสามดาว โอเคครับ multi แรกก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ได้คาถาสามดาวของป๊อปมาหนึ่งชิ้นนะครับ ลุยกันต่อที่ multi ที่สองกันเลยครับ ไม่ โอ้โห อ่าได้ดาบสามดาวมาหนึ่งเล่มนะครับ โอ้หอกสามดาวหนึ่งชิ้นนะครับ อืม ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับ กับการสุ่ม multi ที่สอง ไปต่อกันครับ multi ที่สามครับ อ่ามีลุ้นครับทุกคน ว่า เรามาดูกันครับว่าจะมีการเปลี่ยนสีของกล่องสมบัติกันหรือเปล่านะครับ ดาบสามดาวนะครับ ขวานสามดาวว่าไม่มีการเปลี่ยนสีเป็นสีลุ้งนะครับ ไปต่อกันอีกมัลติเลยครับ น่าจะเกลือนะครับมัลตินี้ อ๋อได้ซ้ำครับ ซ้ำครับ อันไหนนะครับที่เราได้ซ้ำนะครับ จะเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนของถ้าไม่ตายให้เราแทนนะครับ ไปต่อครับมัลติหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ อ่า มีลุ้นครับเพื่อนๆ โอ้ ได้คาถาของมามูมานะครับ อืม ถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่า เราไม่สามารถสุ่มเป็น อ่า หนึ่งมัลติได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นทีละหนึ่ง ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปยังแบบรวดเร็วดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผ่านไปแล้วนะครับกับ ไอ ดี แรกนะครับ ในการสุ่มของ ไอ ดี แรก ผมคิดว่าการสุ่มของ ไอ ดี แรกเนี้ยค่อนข้างได้ ผลลัพธ์ออกมาที่ค่อนข้างพอใจระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีอาวุธสี่ดาวของคาถามามูมานะครับ เรามาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองกันเลยครับ ลุยกันเลยครับ มาติดได้ครับของ ไอ ดี ที่สอง อ่าเกลือครับ มัลติแรกของ ไอ ดี ที่สอง ไปต่อกันครับ โอ้ มาแล้วครับ น่าจะมีกองสมบัติสีลุงครับ เมทัลสไลด์สีเทาครับ อ่า เรามาลุ้นกันครับ ว้าว เราได้แล้วนะครับ ในมัลติที่สองเองครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ ออกไวจริงๆสำหรับ ไอ ดี ที่สองนะครับ อือหือ เอาครับ เราตามล่า ชุดเกราะกับโล่กันต่อดีกว่าครับ ไป ไปกันต่อครับ อ่า ได้คาถาสามดาวมาหนึ่งชิ้นครับ ไปต่อกันครับ เราจะได้ไอเทมสี่ดาวอีกสักชิ้นไหมครับ ลองมาดูกัน สำหรับ ไอ ดี ที่สอง ผมถือว่าดีนะครับ ผมได้หอกสี่ดาวหน้าตู้มาในมัลติที่สอง ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ ไอ ดี ที่สาม กันต่อครับ เรามาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สาม กันเลยนะครับ ไปลุยกันเลยครับ มัลติแรกของ ไอ ดี ที่สาม ลุยกันเลยครับ โอ้ มีหีบสมบัติสีลุงมาหนึ่งครับ ลุ้นกันครับ โอ้โห มาแล้วครับ ชุดเกราะสี่ดาวส่วนบนนะครับ มัลติแรกเราก็ได้กันเลยนะครับ คาถาของป๊อปสามดาว โอเค ไปลุยกันมัลติที่สองครับ ต่อกันครับ ไปต่อกันครับ ไม่มีกล่องสมบัติสีรุ้งเลยครับ ดาบสามดาวครับ โอ้ ดาบสามดาวมาอีกแล้วครับ ไปต่อกันครับ อ่ามีลุ้นครับ โอ้โห มาครับ โอ้โห กล่องสมบัติสีรุ้งมาหนึ่งครับ โอ้โห ได้แล้วครับ หอกสี่ดาว สำหรับ ไอ ดี ที่สามนี้ผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ทั้งเสื้อเกราะส่วนบนสี่ดาว แล้วก็หอกสี่ดาวมาใน ไอ ดี ที่สามครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ไอ ดี ที่สี่กันเลยครับ เรามาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สี่ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่า เรามาลุ้นกันครับ คาถาสามดาวครับ อ่า จะเปลี่ยนสีไหม ลองมาลุ้นกันครับ ว่าไม่มีเลยนะครับ หีบสมบัติสีลุ้ง ไปต่อกันครับ เกลือครับ ดาบนะครับ สามดาว ดาบสามดาวครับ โอ้โห ไอ ดี ที่สี่นี้อย่างเกลือเลยครับ เพื่อนๆ ไม่มีหีบสมบัติสีรุ้งโผล่มาให้เห็นใน ไอ ดี นี้เลยนะครับ เราไปดูกันที่ ไอ ดี ที่ห้า ไอ ดี สุดท้ายกันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาต่อกันที่ ไอ ดี ที่ห้านะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เหมือนจะเกลือนะครับ มีหีบสมบัติสีรุ้งขึ้นมาหนึ่งหีบครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ ได้เสื้อสี่ดาวนะครับ นอกเลทครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ว้าว มาแล้วครับ เมทัลสไลด์สีเทาครับ แน่นอนครับ มีแน่นอนครับ หีบสมบัติสีลุง มาลุ้นกันครับ โอ้โห ได้อีกหนึ่ง ไอ ดี แล้วครับ หอกสี่ดาว ว้าว หีบสมบัติสีลุง โอ้ ชุดมังกรนะครับ คาถาสามดาวครับ เอาละครับ เราก็ทำการสุ่มมาทั้งหมด ห้า ไอ ดี แล้วนะครับ โดยการที่เรามาดูกันนะครับว่าผลของการสุ่มทั้ง ห้า ไอ ดี มีอะไรบ้างนะครับ ผมได้คาถาสี่ดาวของมามูมาใน ไอ ดี ที่หนึ่ง หอกสี่ดาวมาใน ไอ ดี ที่สอง แล้วก็หอกสี่ดาวกับเกราะส่วนบนสี่ดาวใน ไอ ดี ที่สามนะครับ ส่วน ไอ ดี ที่สี่นี้ผมได้แต่เกลือมานะครับ และ ไอ ดี ที่ห้านะครับ ผมก็ได้หอกสี่ดาวนะครับ แล้วก็ชุดเกราะมังกรส่วนบนสี่ดาว แล้วก็เสื้อสี่ดาวนอกตู้มาอีกอย่างละหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมองว่าเรทในการออกอ่าในการสุ่มกาชาของตู้นี้ผมถือว่าโอเคนะครับ ที่ทำการรี ไอ ดี มาทั้งหมด ห้า ไอ ดี แต่ได้อุปกรณ์ที่เป็นหอกสี่ดาวหน้าตู้เนี่ยนะครับ มาถึง สาม ไอ ดี นี้ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ